สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาจากช้อปปิ้งนะคะ นี่ค่ะ เราได้รองเท้ามาสองคู่นะคะ รองเท้าอันนี้ก็ถูกมากนะคะ นี่ รองเท้าใส่ในบ้านเนาะ ราคาสี่สิบ สี่สิบเก้าโครนค่ะ ถูกมากค่ะ นี่ อุ่นด้วยนะคะ นี่ เวลาเราใส่เราก็ใส่ถุงเท้าเนาะ มันก็ไม่เย็นข้างข้างหลังเนาะ เราก็ได้มาสองคู่ค่ะ นี่ค่ะ สวยงามมาก ฝีมือการเย็บก็ประณีตมากนะคะ นี่ค่ะ สี่สิบเก้า สี่สิบเก้า โครนนี่ไม่ไม่แพงนะคะ ก็ไซส์สามสิบเก้าเนาะ เราใส่ไซส์สามสิบเก้านะคะ สวยงามค่ะ เราก็เอามาสองสีนี้นะคะ เอามาสองสีแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ได้ผ้าห่มมามาปูนั่งนะคะ เพราะว่าพื้นห้องเราข้างบนมันเย็นเนาะ เราจะซื้อแบบที่เป็นพรมแบบที่เราปูที่เราไอแบบนี้นะ อันนี้อันนี้หนังหนังสัตว์แท้นะคะขนสัตว์แท้นะคะ อันนี้ อันนี้จะไม่เย็นนะคะ แล้วก็อันนี้เราซื้อมาอันนี้ก็อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าโคนเนาะ ความกว้างมากค่ะ กว้างมาก เราก็ทั้งห่มได้ทั้งจะไม่เย็นค่ะ ถ้าอากาศเย็นเราห่มนี่จะอุ่น จะอุ่นมากนะคะ มันไม่ใช่ของแท้ค่ะ ไม่ใช่ขนสัตว์แท้นะคะ แต่ว่าเขาทำด้วยอะไรเราไม่ทราบ แต่ว่าจะอุ่นมากนะคะ สวยงามค่ะ นี่ค่ะ ความกว้างก็กว้างมากนะคะ อยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบกับหนึ่งร้อยสามสิบนะคะ นี่ สีสวยงามค่ะ เราไม่เอาสีเทา มันมีสีเทากับสีนี่นะ เราก็เลยเอาสีนี้เนาะ สวยงามมากค่ะ นิ่มมาก เนื้อผ้านี่สุดยอดนิ่มค่ะ เหมาะกับอากาศหนาวนะคะ วันนี้เราก็ได้มาแล้วสองอย่างค่ะ แล้วก็เราได้อีกอย่างหนึ่งนะคะ คือผ้าเช็ดตัวนี่ค่ะ ถูกมากค่ะ สองผืน อยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า สองผืนนะคะ ผืนใหญ่มากนะคะ ผืนใหญ่ เมื่อกี้เราก็ตัดป้ายทิ้งไปแล้วเนาะ นี่ค่ะ อยู่ที่เท่าไหร่เนาะ เราก็ไม่ได้ดูก่อนเนาะ เราก็ไม่ได้ดูเนาะ เมื่อกี้ตัดเอาไปทิ้งแล้วขี้เกียจไปค่ะ ใหญ่มาก ผืนใหญ่ค่ะ ไว้อาบน้ำนะคะ แล้วก็เนื้อผ้าก็ดี เนื้อผ้าดีค่ะไม่ไม่เป็นขุยนะคะ เวลาเราเช็ดตัวก็จะซับน้ำได้เร็วเนาะ นี่ค่ะ ก็ถูกมากค่ะสองผืนเนาะ สองผืนร้อยยี่สิบเก้าโครนนะคะนี่ค่ะเราก็ได้มาสองสีแบบนี้นะคะ สีชุดฉาดแบบนี้สีขาวเราไม่เอาค่ะสีขาวนะคะก็นี่ค่ะ เราก็ได้มาอย่างนี้นะคะรองเท้าสองคู่ค่ะวันนี้นะคะ ผ้าเช็ดตัวสองผืน แล้วก็ผ้าห่มนะคะผ้าห่มนี่เราก็มา ห่มได้สบายค่ะห่มสบายๆชิลๆข้างนอกก็ได้ค่ะ ถ้าเรานั่งข้างนอกอากาศเย็นๆเราก็ใช้ห่มก็จะไม่หนาวนะคะแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างเนาะ อันนี้ข้างล่างนะคะ อันนี้ข้างนอกนะคะอันนี้ก็ อันนี้ข้างนอกอันนี้ข้างในจะเป็นผ้าแบบนี้นะคะนี่ค่ะ นิ่มนิ่มมากสวยงามค่ะนิ่มค่ะแล้วก็เวลาเราห่มเนาะมันก็จะไม่หนาวเป็นผ้าที่ ช่วยทำให้อุ่นนี่ค่ะแล้วก็ผ้าเช็ดตัวรองเท้าก็เป็นการไปซื้อของจำเป็นที่เราจำเป็นจะต้องได้นะคะ ของที่เราจำเป็นจะต้องได้นะคะรองเท้านี่ใส่ในบ้านนะคะรองเท้านี้ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะวันนี้ค่ะขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ